Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกันยายน ว่าในเรื่องการงานการเงินความรักของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะเริ่มดูในส่วนของอดีตของชาวราศีธนูก่อนนะคะ ดูไพ่ประจำอดีตของคุณก่อนนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะ Knight of Wands The Hierophant ว้าว มีสามดาบด้วยนะ Judgment แล้วก็ Page of Swords นะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ได้ Knight of Wands นะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีธนูนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคนเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานดีนะคะ มีความกระตือรือร้นนะ และก็สำหรับบางคนนะ จะเลือกงานที่ตัวเองถนัดนะคะ ถ้างานไหนที่ตัวเองไม่ถนัดก็จะรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่กับการทำงานนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีธนูนั้นในอดีตนะคะ ถ้าคุณรักใครหรือว่าชอบใครนะ คุณจะเอาตัวเองนะเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ไปเอาใจหรือว่าการที่กล้าที่จะไปสารภาพว่าตัวเองชอบ หรืออะไรก็ตามนะคะ ชาวราศีธนูนี่ สามารถ ระบายความรู้สึกในใจให้กับคนที่ตัวเองรักได้เก่งมากนะ สำหรับอดีตที่ผ่านมานะคะ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีพฤษภนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีธนูบางคนนะคะ มีการคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วชาวราศีธนูนะในอดีตที่ผ่านมานะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานนะคะ เป็นคนที่ปฏิบัติธรรม หรือบางคนนะ เป็นคนที่ชอบสวดมนต์นะคะ ทำให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งดีๆนะคะ คอยคุ้มครองในชีวิตของเขานะคะ ชาวราศีธนูนะ ไพ่ใบต่อมานะคะ สามดาบ ไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นว่าชาวราศีธนูนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเอ่อ เจ็บปวดกับรักสามเศร้านะ คุณไปรู้ความจริงหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นฝ่ายนอกใจในความรักครั้งนี้นะ ทำให้มันเจ็บปวด ทั้งสามคนเลยนะคะ รักสามเศร้านะ รู้สึกว่าคนที่เจ็บปวดมากที่สุดน่าจะเป็นคนกลางนะ อืม คนกลางเจ็บปวดที่สุดแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะ มีสองคนในเวลาเดียวกันก็ตามนะคะ แต่เจ็บปวดที่สุดแล้วนะ เพราะว่าคนกลางนั้น อีกคนนึงก็ใช่ อีกคนนึงก็รัก ก็จะเป็นความรู้สึกแบบ อืม เจ็บปวดที่ไม่สามารถเลือกใครแค่คนใดคนหนึ่งอยู่ในชีวิตของ เขาได้นะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เป็นฝ่ายนอกใจนะ กับความรักครั้งนี้นะ ชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Judgment สำหรับไพ่ใบนี้นะ รู้สึกว่าชาวราศีธนูนะคะ เอ่อ มีการ พูดคุยนะ หรือว่ามีการตกลงกันนะ ว่าจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไปในทิศทางใดนะคะ สำหรับบางคนนะ อาจจะไปรู้ความจริงแล้ว อาจจะมีเรื่องเอ่อรักซ้อนซ่อนเงื่อนเข้ามา อาจจะมีรักสามเศร้านะคะ คุณ ได้ตกลงแล้วก็ได้พูดคุยกันนะคะ เพื่อที่จะ ตกลงกันว่าต่อไปนี้เราจะมีสถานะอย่างไรกันนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ต่อมานะคะ Page of Wands นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะมันมีความดื้อรั้นอยู่ในตัวนะคะ ชาวราศีธนูนะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ดื้อรั้นนะ ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องแล้วคุณจะทำให้ถึงที่สุดนะคะ คุณจะไม่ฟังใครนะคะ อืม จะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ มีความเป็นเด็กในตัวหรือบางคนนะ ชาวราศีธนูคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือตัวคุณเองอายุน้อยกว่าคนรักนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ คนคนนั้นถ้าใครอายุน้อยกว่ากัน คนคนนั้นจะเป็นคนหัวดื้อรั้นนะคะ เอาแต่ใจตัวเองนะ เราจะขอเปิดไพ่ปัจจุบันนะคะ ให้กับชาวราศีธนูด้วยนะ ว่าปัจจุบัน ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ขอดูไพ่ปัจจุบันค่ะ ไพ่ปัจจุบันของชาวราศีธนูนะคะ ได้มาใบแรกคือ Temperance นะ The Hermit รู้สึกว่ามีโลกส่วนตัวสูงนะ ชอบสันโดษนะคะ ในปัจจุบันสำหรับชาวราศีธนูนะคะ โอเค Temperance เป็นไพ่ประจำ ตัวของชาวราศีธนูเองนะ แล้วก็ได้ไพ่ประจำตัวของตัวเองด้วยในปัจจุบัน นั่นหมายความว่าสำหรับไพ่ใบนี้นะ มันเป็นไพ่ Major Arcana ด้วย มันเป็นไพ่ใหญ่ด้วย อะไรที่จะเกิดขึ้นในไพ่ใบนี้คือมันจะมีผลกระทบต่อชาวราศีธนูโดยตรงนะคะ ไพ่ใบนี้มีความหมายว่าชาวราศีธนูนะ พยายามที่จะ balance จิตใจ ของตัวเองนะ พยายามที่จะไม่หงุดหงิดหรือว่าอะไรนะคะ แต่มันก็มีเรื่องให้หงุดหงิดตลอดเวลานะคะ รู้สึกว่าชาวราศีธนูนะ มีเกณฑ์ จะย้ายบ้านใหม่นะคะ หรือต่อเติมบ้านใหม่นะคะ เออ เพราะว่าอาจจะบ้านเก่าอาจจะมีการทรุดโทรมอะไร มีการปรับปรุงบ้านนะคะ และ ชาวราศีธนูนะ มีเกณฑ์ที่จะย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะคะ อืม มันเป็นความรู้สึกของชาวราศีธนูที่มันชัดเจนมากนะคะ ที่มันออกมาจากไพ่ใบนี้นะคะ คือ Temperance นะคะ เอ่อ ส่วนมากแล้วชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ไม่ย้ายบ้านใหม่ก็จะมีการย้ายที่ทำงานใหม่ หรือว่าการต่อเติมบ้าน ทำบ้านให้มันดูใหม่ขึ้นประมาณนั้นนะคะ The Hermit นะคะ อย่างที่เราพูดไปแล้วชาวราศีธนูในช่วงนี้เขาจะเป็นคนที่ รักสันโดษนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงมากนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ บางคนนะ ถ้าโสดนะในช่วงนี้ก็ยังไม่พร้อมเปิดใจนะคะ รู้สึกว่า ความรักครั้งที่ผ่านมาเคยทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่านะ เขาจึงไม่ได้เปิดโอกาสความรักแบบเต็มร้อยนะคะ อาจจะเปิดความรักแบบเปิดให้คนนั้นเข้ามาในชีวิตแต่ไม่ได้เปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีกันด้วยนะคะ The Hermit รู้สึกว่าชาวราศีธนูอาจจะมีการคบหาดูใจกับชาวราศีกันด้วยนะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ The Magician นะคะ The Magician นั้นรู้สึกว่าชาวราศีธนูนะ ในช่วงปัจจุบันนะคะ คุณเป็นคนที่มีความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สุนทรีในการพูด คุณเป็นคนที่พูดแล้วมันคำพูดของคุณน่าเชื่อถือนะ ส่วนมากแล้วคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการใช้เสียงอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะประสบความสำเร็จดีนะคะในหน้าที่การงานนะคะคนที่ใช้เสียงเนาะ แล้ว ชาวราศีธนูนะเป็นคนที่ ชอบปฏิบัตินะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะมันเป็นเมจิกนะคะมันเหมือนคนที่มีเวทมนต์ หรือว่าไสยศาสตร์หรือยังไงอย่างนี้นะคะ เอ่อเป็นไปได้ว่าชาวราศีธนูนะ เป็นคนที่ชอบในเรื่องของไสยศาสตร์ในเรื่องของสิ่งลึกลับอยู่พอสมควรนะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะสองเหรียญชาวราศีธนูในช่วงนี้รู้สึกว่าจะหมุนเงินนะ ถึงแม้ว่าเงินมันอาจจะไม่ค่อยจะชนเดือนเท่าไหร่นะคะแต่ คุณเป็นคนเก่งนะคะชาวราศีธนูคุณเป็นคนที่หมุนเงินเก่งมากนะคะไม่ว่าจะหมุนเงินในการใช้หนี้หมุนเงินในการ ใช้จ่ายในครอบครัวครัวเรือนอะไรก็ตามนะคะคุณเป็นคนที่หมุนเงินแล้วก็ใช้เงินเป็นด้วยนะสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นและสิ่งไหนที่ควรเก็บสิ่งไหนที่ควรหมุนเงินแล้วเอานำมาใช้อะไรเงี้ย คุณจะเก่งเป็นพิเศษนะคะ แล้วไพ่ใบนี้มันยังแสดงถึงว่าความรักที่มีระยะทาง นะคะอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคนรักอาจจะห่างกันเพราะว่าที่ทำงานไกล หรือจำเป็นจะต้องไปทำงานที่อื่นเพื่อที่จะ มีเงินเข้ามาใช้จ่ายในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ สำหรับไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีธนูนะ ไพ่ใบนี้นะมันทำให้นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งของทาทายังนะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะมันเป็นประมาณเพลงนั้นเลยนะคะ สองดาบนั้น มีความหมายลึกซึ้งนะคะนั่นหมายความว่าชาวราศีธนูเลือกไม่ได้นะ ประมาณว่ารักพี่เสียดายน้องด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับกรณีนี้ นะ อ่า มันเป็นความรู้สึกแบบเออฉันก็ไม่อยากเลือกใครแล้วฉันปิดผ้าปิดตาฉันไว้อย่างนี้ดีกว่าเงี้ยไม่อยากเลือกใครเลยอย่างเงี้ยอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของอนาคตที่จะถึงนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ขอดูไพ่อนาคตของชาวราศีธนูนะคะ The Star King of Wands ว้าว นอนไม่หลับเหรอคะชาวราศีธนูในช่วงนี้นะ โอเค เรามาดูที่ไพ่ใบแรกของอนาคตที่จะเกิดขึ้นในชาวราศีธนูนะได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีกุมด้วยนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าชาวราศีธนูนะในอนาคตที่จะถึงนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ ถ้าคุณมีความขยันขันแข็งมีความภาคเพียร เช่น คุณอ่านหนังสือนะคะ คุณเตรียมตัวจะไปสอบนะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้ นั่นแสดงว่าคุณสอบได้แน่นอนนะคะ ขอให้คุณไว้ใจได้เลยนะคะ และสำหรับบางคนนะคะที่ไปสมัครงานใหม่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่จะตอบรับเข้าทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ King of Wands นะสำหรับไพ่ King of Wands นะ มันหมายถึงว่าชาวราศีธนูนะในอนาคตนะเขาเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีความเป็นผู้นำ มีหัวคิดในการทำงานนะ มีไอเดียดีๆนะคะ มานำเสนอกับหัวหน้าหรือว่าลูกน้องตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้นำมากนะ โดยเฉพาะ King of Wands King ก็แปลว่ายิ่งใหญ่หรือว่ากษัตริย์ใช่ไหมคะ Wand ก็คือเป็นไพ่ไม้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณดีนะ มีความรับผิดชอบดี มี passion สูงมากในเรื่องของการทำงานนะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ แต่ชาวราศีธนูนะได้เก้าดาบนั่นแสดงว่า ในอนาคตนะ คุณจะรู้สึกว่ามีความกังวลหรือมีเรื่องที่ต้องคิดมากนะ วิตกกังวลนะคะทำให้ชาวราศีธนูนอนไม่หลับนะคะ บางคนอาจจะมีอาการไมเกรนนะคะ ปวดหัวบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ อย่าคิดมากหรือว่าวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะสำหรับชาวราศีธนูในอนาคตที่จะถึงนะ ต่อมานะคะ The Devil นะ เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีมังกรนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าชาวราศีธนูนะ มีการคบหาดูใจกับชาวราศีมังกร และก็ชาวราศีกุมด้วยนะคะ ในอนาคตที่จะถึงนะ เอ่อ The Devil นะคะ ไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีธนูมีความลุ่มหลงนะ ความรักครั้งนี้มันคือความลุ่มหลงนะคะ มันไม่ใช่ความรักนะ มันเป็นความรักที่มีกิเลสตัณหา มันมี เอ่อ การที่เวรกรรม ให้คุณสองคนได้มาเจอกัน ได้มาชดใช้ซึ่งกันและกัน ก่อนที่จะหมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันแล้วค่อยเดินจากกันไปประมาณนั้นนะ มันจะเป็นความลุ่มหลงมากกว่านะ ถ้า ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้คุณจะรู้สึกตัวคุณเองว่าคุณทำไมหลงเขามากอย่างนี้นะคะ หลงกับรักมันไม่เหมือนกันนะคะ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกในการลุ่มหลง หลงรักใครแบบหัวปักหัวปามไว้นิดนึงเนาะ สำหรับ อนาคตนะคะ ต่อมานะคะแปดเหรียญสำหรับชาวราศีมังกรนะ ในอนาคตเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำมาหากินนะคะ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งหรือบางคนนะอยู่ใน ช่วงของอ่า การเขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่นสร้างตัวนะคะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังที่จะ มีเกณฑ์ที่จะ เก็บเงินเพื่อที่จะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัว สร้างครอบครัวร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณชาวราศีธนูเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากนะ คนแบบนี้ไม่มีวันยากจนหรอกนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะ แล้วก็สรุปไพ่กับชาวราศีธนูเลยแล้วกันนะคะ ขอสามใบเนาะ ไพ่ตกบ่อยเหลือเกินอ้าวเปิดเลยแล้วกันนะคะ ได้ The Hangman นะคะ Queen of Wands King of Cups ว้าว ได้ไพ่ครอบครัวด้วยนะ โอเค เราก็สรุปไพ่เลยก็แล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ได้ไพ่ The Hangman นั่นหมายความว่าชาวราศีธนูนะ เอ่อรู้สึกว่ามีความเสียสละให้กับความรักครั้งนี้นะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นคนที่เสียสละหรือยอมรอคอยนะ อืม ประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะ Queen of Wands นะ Queen of Wands นั้นหมายความว่ามีความเป็นผู้นำ มีความโอบอ้อมอารีนะ มีความอ่อนโยน ในการปกครองลูกน้องในเรื่องของการทำงาน คุณก็ไปได้ดีนะคะ King of Cup นะคะ เป็นคนที่พูดตรงๆนะ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะ ตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นคนที่จริงจังกับความรักนะ สำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่สิบถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ Happy Ending หรือว่าครอบครัวสุขสันต์นะสำหรับชาวราศีธนูแล้วนะ จะมีความโชคดีในเรื่องของครอบครัวนะคะสำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ครอบครัวจะมีความสุขดี ชีวิตสมบูรณ์แบบนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Eight of Pentacles นั่นหมายความว่าชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงนี้หรือในอนาคตคุณจะได้รับพรนะคะ หรือได้รับ อของขวัญที่ถูกใจคุณนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงดวงด้วยนะคะ โอเค วันนี้เราก็ดูดวงให้กับชาวราศีธนูเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ